หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ญาติโยมจากกาฬสินธุ์นะครับ
วันนี้ได้รับความเมตตา
กมลาไสยนะครับ
จากพระอธิการอภิสิทธิ์
เด้อ มาทำบุญที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
อุมังคละ
เป็นบุญพิเศษนะครับ ญาติโยมญาติธรรมของพระอาจารย์ถกลเกียรตินะครับ พระอาจารย์ปัญญานะครับ มีคณะสงฆ์เดินทางมาด้วยเจ็ดรูปนะครับ ส่วนญาติโยมประมาณ 100 กว่าชีวิตด้วยกันนะครับ
พลชัยแสง บ้านทรัพย์เจริญ หมู่ 11 นางพิสมัย
ตรงไหนพอนั่งได้ก็นั่งเลยเด้อนะครับ วันนี้โยมเยอะเป็นพิเศษนะครับ
นายนิติภูมิแสงกีฬา
นี่นะครับ
บ้านโพนงาม หมู่ที่ 8
เดินทางมาแต่เช้าๆ นะครับ
นายวีรศักดิ์ สะจันดา บ้านโพนงาม หมู่ที่ 10 นายจันเพ็ง เพชรด่านเหนือ บ้านโพนชัย หมู่ที่ 11 พี่น้องทางกาฬสินธุ์มี
อำเภอใดก็รู้โยมพ่อ
ยาบ่มีบ่
อำเภอกมลาไสย กมลาไสยครับ
ผมกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเนี่ย เด้อนะครับ โยมกำลังปักต้นเงินนะครับ ร่วมกันทำบุญนะครับ ถือว่าเป็นบุญพิเศษของวัดบ้านเก่าบ่อก็แล้วกันนะครับ นานๆ ครั้งจะมีญาติโยมมาแต่ทางไกลนะครับ มาร่วมบุญร่วมกุศลนะครับ เป็นบุญพิเศษเด้อนะครับ
ให้เพิ่นว่านำเป็นในหนังสือ
โยมจะมาถวายเสียงสารพันด้วยนะครับ แจ้งมาว่าจะถวายเสียงสารพันนะครับ จะได้บันทึกเสียงไว้นะครับ ผู้ใดเนี่ยได้สารพันนี่หือนี่ ใส่ทีมงานสารพันอยู่ใส่นอ ว่าทีมงานสารพันอยู่บ่เนี่ย นี่นะครับ ทีมงานสารพันเสียงใสนะครับ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อ หันหน้ามาดูกล้องให้หน่อยเด้อนี่เด้อ นะครับ อีกสักครู่นะครับ โยมจะได้ถวายเสียงนะครับ นางฟ้านางเทพธิดานะครับ จากอำเภอกมลาไสยบ่นี่ อำเภอกมลาไสยนะครับ จำหน้าไว้นะครับเนี่ย เด้อนะครับ แต่งตัวสวยเลยนะครับ เด้อ จะมาถวายเสียงนะครับ วันนี้เด้อ
โอ้ เป็นตาอบอุ่นเนาะ
เชิญทางพี้ก็ได้เด้อค่ะ เชิญค่ะ ทางพี้ก็ได้ค่ะ
เป็นบุญพิเศษของวัดบ้านเก่าบ่อนะ ญาติโยมเต็มกัปปิยภูมิโรงครัวเลยนะครับเนี่ย เด้อ ไม่รู้ทีมงานไปตั้งกล้องตรงไหนนะครับ เด้อ นะครับ
คงจะพร้อมเนาะ ต่อไปกราบนิมนต์พระอธิการอภิสิทธิ์ อภินันโท เจ้าอาวาสวัดอุมังคละนาเรียง บ้านนาเรียง ตำบลสามัคคี อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ ที่เมตตานำพาญาติโยม ครูบาอาจารย์พระสงฆ์มาร่วมบุญเป็นประธานจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขอกราบนิมนต์ครับ
ค่ะ ขอโอกาสหลวงตา ครูบาอาจารย์ แม่ชีแม่พราหมณ์ทุกคนนะคะ พ่อๆ แม่ๆ ทุกคนขอโอกาสนะคะ เส งเทียนส่อง 2,000 ปีที่พ่อจุด ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคัมภีร์ แสงธรรมส่อง 2,000 ปีที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั้งโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่อง 2,000 ปีคัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสรรพสิ่งไม่แน่นอน ให้ไถ่ถอนภาวนาพาพ้นภัย แสงเทียนส่องพร้อมแสงธรรมที่นำจุด จะยังหยุดทุกข์โทษกรรมนำสุขใส เราชาวพุทธช่วยกันจุดเทียนแห่งใจ จะส่องให้แสงธรรมอยู่คู่โลกา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระพุทธ องค์ได้ตรัสรู้ธรรม มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระธรรม องค์ได้นำบำเพ็ญเพียร มาลาดวงด ดอกไม้มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระสงฆ์ องค์ดำรงพระธรรมวินัย ดอกไม้ตั้งใส่ขัน เรียงเป็นฐาน อยู่ซ้อนลง ปวงข้าปาลงกร ถวายพรทุกองค์เทอญ ขอเชิญภิกษุสงฆ์จงนิมนต์รับดอกไม้
ถวาย
รับไว้เพื่อสุขี จงปราณีปวงข้าเทอญ
อันนี้ธรรมเนียม ขอเชิญภิกษุสงฆ์จงนิมนต์รับดอกไม้นะ เฮาก็ยกถวายเลย อันนี้โบราณเพิ่นว่าเฮ็ดธรรมเนียมนครพนมนี่
ญาติโยมญาติธรรมนะครับ จากอำเภอ กมลาไสยนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เดินทางมาไกลแสนไกลนะครับ มาด้วยกุศลศรัทธานะครับ เด้อ ขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวย หมานเงินคนละ 10 ล้าน 10 ล้านกลับคืนไปเด้อ
พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ
เป็นบุญพิเศษนะครับ ญาติโยมตั้งอกตั้งใจนะครับ มาแต่เช้าๆ นะครับ ญาติธรรมของพระอาจารย์ถกลเกียรตินะครับ พระอาจารย์ปัญญานะครับ นำพาคณะสงฆ์มาด้วยกันเจ็ดรูปนะครับ และก็ญาติโยม 100 กว่าชีวิตนะครับ เด้อ วันนี้กัปปิยภูมิโรงครัววัดบ้านเก่าบ่อแคบลงสนิทเลยนะครับ
สังฆัง นะมามิ มะยัง ภันเต วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติ Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma.
ญาติโยมทั้งหลาย ผู้ใดบ่ได้ศีลห้ายกมือขึ้นเบิ่ง ได้เบิดสุคน ญาติโยมทั้งหลาย จากนี้ไปเด้อ สำรวมกาย สำรวมวาจาให้สงบ แล้วค่อยน้อมนำเครื่องประดับกายภายในอันวิเศษคือศีลาภรณ์ น้อมนำมาประดับไว้ที่กายที่วาจาของเรา กายวาจาของเราจะได้งดงาม มีกลิ่นหอม มีความสุขตราบเท่าชรา เพราะฉะนั้นจากนี้ไปตั้งใจนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งใจสมาทานพระไตรสรณคมน์และเบญจศีลตามลำดับด้วยตนเอง ว่าดังๆ พร้อมกันไปเลยเด้อ
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
ติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ติสรณคมนัง นิฏฐิตัง
สาธุ อามะ ภันเต ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ อะทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปะมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
อิมานิ ปัญจะ สิกขาปะทานิ สีเลนะ สุคะติง ยันติ
สาธุ
สีเลนะ โภคะสัมปะทา
สาธุ
สีเลนะ นิพพุติง ยันติ ตัสมา สีลัง วิโสธะเย
สาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ
ก่อนที่จะถวาย 200 บาท อุทิศให้นายบุญชู พุทธขิง ปู่ย่าตายายญาติญาติที่ล่วงลับไป เจ้ากรรมนายเวร แม่ใหญ่หนูกาดบารมีพร้อมบุตรหลาน ถวายเป็นค่ายานพาหนะน้ำมันรถนี่ 300 บาท อุทิศให้ญาติญาติผู้ล่วงลับไปเจ้ากรรมนายเวร แล้วก็ต้นบุญที่คณะญาติโยมจากอำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ ได้น้อมนำมาด้วยศรัทธาเลื่อมใส ตลอดถึงบริวารทั้งหลายทั้งปวง โดยจิตเลื่อมใสใจศรัทธา จิตใจตั้งตรง
อำเภอร่องคำนี่นั่งอยู่ตรงไหนเนี่ย
ทุกประการ
อำเภอร่องคำนี่นั่งอยู่ตรงไหน อำเภอร่องคำ
สาธุการพร้อมกันเด้อ สาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ ต่อไปถวายบูชาข้าวพระพุทธ ผู้อยู่ไกลเด้อ จับหาพระพุทธเด้อ คุณพ่อใส่ลักอยู่ไส เอาพี่น้อง ผู้อยู่ไกลก็จับ อะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินนัง วัตเม ทานัง ทานังเม ปริสุทธัง นิพพานัง ปรมังสุขัง นิพพานะ ปัจจโย โหตุ อิมัง สุปพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โอทะนัง โอทะกัง วะรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชา ซึ่งข้าวสุกแห่งข้าวสาลี พร้อมทั้งแกงกาก และน้ำอันประเสริฐนี้ แด่พระพุทธเจ้า ถวายภัตตาหารเด้อ นี่ยกพาข้าวทางหลังโยมแม่ แม่พิสมัยบอกนี่ไปทางหน้าเด้อ ยกไปตั้งทางหน้า ยกไปตั้งทางหน้า
เคลื่อนพาข้าวขึ้นไปด้านหน้าเนาะ
ญาติโยม
จะได้จับสะดวก
จับไทยธรรมเด้อ ต้นบุญบำรุงพุทธศาสนา ตลอดถึงน้ำดื่ม มีหมอน มีเสื่อ เป็นต้นทั้งหลายทั้งปวงเด้อ ผู้อยู่ไกลก็จับ ผู้อยู่ใกล้ก็เอาใจจับเอาเด้อ เสมือนเราได้ถวายด้วยมือของเราเอง น้อมจิตน้อมใจ อิมานิ มะยัง ภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัญเจวะ มาตาปิตุ อาทีนัญจะ ญาตกานัง การกตานัง สัพพะสัตตานัง ทีฆะรัตตั ง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะ ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร จตุปัจจัยไทยทาน เพื่อบำรุงบวรพระพุทธศาสนา พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์โปรดจงรับภัตตาหาร จตุปัจจัยไทยทาน พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี้ เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า และประโยชน์สุขอย่างยิ่ง คือมรรคผลพระนิพพาน ขอความสุขทั้งสามประการ คือสุขในมนุษย์ สุขในสวรรค์ สุขในพระนิพพาน จงบังเกิดมี แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ญาติๆ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย พร้อมทั้งบุรพชน บุรพาจารย์ เทวดาอารักษ์ เจ้ากรรมนายเวร ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไป
ความสุขขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไป
เรายินดีในทาน การให้สิ่งของ ขอจงให้สำเร็จ ซึ่งอาสวักขย สิ้นไป แห่งเครื่องดองสันดาน นิพพานะ ปัจจโย โหตุ
สาธุ
เอายกสำรับขึ้นถวายพระคุณหลวงตาใกล้ๆ เด้อ เอาเตรียมสาธุการพร้อมกันเอ เอาถวายนำกันเลยเด้อ พ่อผู้ใหญ่ พาญาติโยมมา
ญาติโยมนะครับ จากอำเภอ กมลาไสยนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
เอา เด้อ สาธุการพร้อมกัน
100 กว่าท่านด้วยกันนะครับ พร้อมด้วยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เดินทางมานะครับ
สาธุ
เจ็ดรูปด้วยกันนะครับ
นิพพานะปัจจโย โหตุ
ญาติโยมทางบ้านก็อนุโมทนาสาธุการด้วยกันเด้อ นี่นะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เมตตาเดินทางมาเยี่ยมวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ
สาธุการเด้อ
ญาติโยมจะถวายต้นเงินต้นปัจจัยนะครับ บำรุงวัดวาพระศาสนานะครับ วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เป็นตัวแทนนะครับ สาธุการพร้อมกันเด้อ
สอง สาม สาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ บัดนี้ถวายบริวารเด้อ เทิงต้นบุญ เทิงรถเข็นก็เอาไว้หั่นละเด้อ ถวายนำกันโลด นี่เปิดทางมองนั่น มองน้ำดื่มเนี่ย พระครูบาอาจารย์ไปรับ
นะครับ มีพระภิกษุสงฆ์นะครับ เป็นตัวแทนของคณะสงฆ์นะครับ ไปรับไทยธรรมไทยทานของญาติโยมนะครับ เด้อ
เอาจับเด้อ จับทางรถเข็นต้นบุญเด้อ ยืนเอา นิมนต์ครูบาอาจารย์มายืนเอา เอาข้าวสารเป็นต้นเด้อ เสื่อสาดหมอนเป็นต้น เอา หนึ่ง สอง สาม สาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ
อ้าว นะครับ บุญพิเศษของวัดบ้านเก่าบ่อเด้อนะครับ
ฟังเสียงสาธุแต่ละเทื่อเนาะ ไปนั่งสบายสบาย สาผู้ใดสิสวดสารพันถวาย ก็นั่งต่อ